สวัสดีทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับกลับมาสู่ ตอนที่1นะฮะ EP ที่1ใน ตอนย่อยที่2นี้นะฮะเรียนอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาต่อเลยนะครับเมื่อกี้ที่ครูอัดอยู่เนี่ยนะครับฝนมันตกแล้วมีเสียงดังมากก็เลยจริงๆเนี่ยอยากให้ทั้งที่จริงอ่ะอยากให้ทั้งสองอันเนี่ยมันรวมกันนะเรียนแต่มันไม่ได้ละนะฮะเรียน นะครับเพราะว่าเสียงมันแทรกแล้วไม่ค่อยได้ยินเลยเมื่อกี้ครูลองไปฟังเนาะนะเรียนอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาต่อเลยนะฮะเรียนเมื่อกี้ที่เราจบไปตรงนี้เนาะนักเรียนจากกลไกการแสดงออกตรงนี้นะฮะ โอเคนะครับ อ่ะพร้อมนะฮะเรียนโอเคเนาะอ่ะทีนี้มาต่อเรียนดูในหัวข้อที่1นะครับทีนี้เราจะขึ้นเนื้อหาเลยจริงๆถ้าสอนในห้องเนี่ยก็อาจจะแป๊บเดียวนะเรียนนะฮะเพราะเห็นหน้านักเรียนถามตอบได้เข้าใจไม่เข้าใจแต่พอสอนอย่างเงี้ยครูสอนอยู่คนเดียวแล้วครูไม่รู้ว่านักเรียนจะเข้าใจไหม ฉะนั้นเป็นเรื่องปกตินะฮะเรียนถ้าครูพูดซ้ำพูดซ้ำเรื่องเดิมเนี่ยนะเรียนเมื่อกี้เนี่ยครูพูดซ้ำพูดซ้ำคือไม่รู้ว่าจะเข้าใจหรือเปล่าทีนี้เนี่ยเดี๋ยวครูจะพยายามพูดแค่ครั้งเดียวนะครับเพราะครูไม่รู้ว่าเรียนเข้าใจหรือไม่เข้าใจถ้าเรียนไม่เข้าใจเดี๋ยวกรอกลับไปฟังใหม่เนาะครูจะพยายามไม่พูดซ้ำละนะก็ด้วยความเป็นห่วงอะนะฮะเรียนเพราะวิดีโอมันก็จะยาวขึ้นนะฮะเรียน โอเคนะอ่ะทีนี้ ขึ้นหัวข้อการเคลื่อนที่ของสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวหรือพวกโปรติสนั่นแหละเรียนเราจะเรียนหลักๆเลยนะฮะเรียนนักเรียนดูนะโปรติสเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวไปเลยนะ เรียนคงรู้อยู่แล้วแหละนะฮะ เพราะเราผ่านกันมาเยอะโปรติสเป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวอันนี้ที่เรารู้แต่หลักๆเนี่ยเรียน หลักๆที่เราจะเรียนในโปรติสของเรื่องที่เราจะเรียนโปรติสในเรื่องของการเคลื่อนที่ของสิ่งมีชีวิตเนี่ยนะฮะเรียนเราจะเรียน พวกที่เป็นเซลล์เดียวเท่านั้น1ตัวคือเป็น1เซลล์เลย1เซลล์คือ1ตัวเลยอะเรียนมีชีวิตของมันได้เลยทีเนี้ยนักเรียนในกลุ่มของโปรติสเนี่ยมันจะมีหลายเซลล์ด้วยมันมีพวกที่มีหลายเซลล์ด้วยนะฮะมีพวกที่มีหลายเซลล์ด้วยถามว่าพวกที่มีหลายเซลล์คืออะไรที่อยู่ในโปรติสก็คือพวกสาหร่ายต่างๆนักเรียนจำได้ไหมที่เราเรียนในเรื่องของการสังเคราะห์ด้วยแสงตอนม.5 ไปแล้วอ่ะ นักเรียนพวกสาหร่ายต่างๆเช่นสาหร่ายสีเขียวสีแดงสีน้ำตาลอะไรพวกเนี้ยอันเนี้ยอยู่ในกลุ่มในอันจากโปรติสเหมือนกันแต่ไม่ได้เป็นเซลล์เดียวนะเป็นหลายเซลล์มาอยู่รวมกัน แต่หลายเซลล์เนี้ยนักเรียน มันยังไม่ทำหน้าที่รวมกันก็เลยทำให้สาหร่ายเนี่ยไม่มีอวัยวะที่ทำหน้าที่เฉพาะ นะฮะเรียน และโปรติสเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็ก นะฮะโปรติสเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กนะฮะเรียนยังไม่มีระบบเนื้อเยื่ออย่างที่ครูบอกว่าถึงจะเป็นพวกที่มีหลายเซลล์ก็จริงแต่มันมาอยู่รวมกันแต่เซลล์เนี่ยไม่ได้ทำหน้าที่รวมกันเป็นเนื้อเยื่อก็ไม่มีอวัยวะไม่มีอะไรที่ซับซ้อนนะฮะเรียนฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไม่มีเนื้อกล้ามเนื้อไม่มีกระดูกนะฮะเรียนแต่โปรติสก็สามารถเคลื่อนที่ ได้นะฮะเรียนมีการเคลื่อนไหวเคลื่อนที่ได้หลายลักษณะนะฮะหลักๆเราจะเรียนการเคลื่อนไหวหรือการเคลื่อนที่ของโปรติสเนี่ยนะฮะเรียน การเคลื่อนไหวที่ทำให้เกิดการเคลื่อนที่ของโปรติสเนี่ยเราจะเรียนอยู่สองโครงสร้างที่ทำให้สิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวเนี่ยเกิดการเคลื่อนที่ได้นะฮะเรียน อันแรกนะฮะ อันแรกคือการเคลื่อนไหวที่ทำให้เกิดการเคลื่อนที่โดยการอาศัย การไหลของไซโตพลาซึมนะฮะเรียนหรือว่า cytoplasmic streaming นะนี่ครูไม่ต้องเขียนเพิ่มนะครับเพราะในชีตมีอยู่แล้วนะฮะเรียน การเคลื่อนไหวโดยอาศัย การไหลของไซโตพลาซึมนะฮะ cytoplasmic streaming นะครับกับอันที่2นะฮะเรียน อันที่2ก็คือ การโครงสร้างที่ทำให้เกิดการเคลื่อนไหวและทำให้เกิดการเคลื่อนที่ได้นะฮะเรียน ก็คือการเคลื่อนไหวโดยใช้ ซีเลียหรือว่าเฟลกเจลัมนะฮะตรงนี้โอเคเนาะเดี๋ยวเราไปดูว่า สิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวตัวไหน ใช้ cytoplasmic streaming นะฮะสิ่งมีชีวิตตัวไหนใช้ซีเลียหรือใช้เฟลกเจลัมนะฮะอ่ะที่เรียนดูนะ อันดับแรกนะฮะ การเคลื่อนไหวโดยอาศัยไซโตพลาซึมนะฮะเราจะใช้คำว่า cytoplasmic streaming นะฮะเรียน cytoplasmic streaming นะฮะเรียนนักเรียนดูนะการไหลของไซโตพลาซึมนักเรียนคงนึกภาพได้นะฮะโครงสร้างเซลล์เรียนมาแล้วภายในเซลล์เนี่ยมันจะมีไซโตพลาซึมเมื่อไหร่ที่ไซโตพลาซึมเกิดการไหลหรือการหมุนวนภายในเซลล์มันอาจจะทำให้เกิดการเคลื่อนไหวและเกิดการเคลื่อนที่ได้นะฮะเรียนนักเรียนดูตรงนี้ จากที่นักเรียนเรียนเรื่องโครงสร้างของเซลล์และเรียนเคยส่องน่าจะส่องเซลล์พวกหางกระรอกอะไรพวกเนี้ยนักเรียนจะเห็นว่าภายในเนี่ยมันมีการเคลื่อนไหวของของเหลวตลอดเวลานักเรียนดูนะเขาบอกว่า พบการเคลื่อนไหว พบการไหลของไซโตพลาซึมเนี่ยอยู่ภายในเซลล์เราจะเรียกว่าไซโคลซิสอันนี้คือรู้กันอยู่แล้วนะเรียนถ้าในเซลล์เนี่ยมีไซโตพลาซึมไหลนะฮะเรียนเกิดการหมุนวนภายในเซลล์อย่างเป็นระเบียบเนี่ยเราเรียกว่าไซโคลซิสเช่นเนี่ยสาหร่ายหางกระรอกนะฮะเรียนอันนี้เรารู้กันอยู่แล้ว นะเรียนแต่สาหร่ายมันไม่เคลื่อนที่ถูกไหมแต่ทีเนี้ยเมื่อไหร่ที่ไซโคลซิสเนี้ยนักเรียนมันเกิดการหมุนวนอ่ะแล้วทำให้เกิดการเคลื่อนที่ทำให้สิ่งมีชีวิตเกิดการเคลื่อนที่ได้นะฮะเราจะเรียกว่าเป็นการเคลื่อนที่แบบอะมีบาก็คือ amoeboid movement หรือเรียกว่า cytoplasmic flow นะฮะเรียนซึ่งตัวนี้แหละที่เราจะเรียนเป็นอันแรกที่ทำให้เกิดการเคลื่อนที่ได้โดยการไหลของไซโตพลาซึมคือการเคลื่อนไหวแบบอะมีบา นะการเคลื่อนที่อะมีบา amoeboid movement หรือ cytoplasmic flow นะฮะเรียน ตรงนี้นะฮะเรียน เป็นการไหลอย่างไม่เป็นระเบียบของไซโตพลาซึมนะฮะเรียนขีดไปนิดนึงนะก็คือมันเริ่มไหล นะฮะ จริงๆอ่ะนะฮะมันคล้ายๆกับไซโคลซิสนั่นแหละแต่ไซโคลซิสเนี่ยเป็นแค่การหมุนวนภายในเซลล์นะฮะเช่นการส่งอาหารไปการส่งสารอาหารที่ได้จากการย่อยแล้วเนี่ยนะฮะเรียนไปยังส่วนต่างๆของเซลล์เพื่อให้เซลล์เนี่ยได้รับอย่างทั่วถึง นะฮะ แต่ทีนี้ถ้าการไหลของไซโตพลาซึมเนี่ยเรียนที่เป็นการเคลื่อนที่แบบอะมีบาเป็นการไหลที่ไม่เป็นระเบียบนะฮะเรียนพบในเซลล์อะมีบาและราเมือกอ่ะอันนี้ขีดเลยนะฮะเรียนราเมือกก็พบเหมือนกันเป็นการเคลื่อนไหวแบบนี้นะฮะ พบว่ายังไงเรียนดูนะ ถามว่าการเคลื่อนที่แบบเนี้ยนะฮะมีลักษณะแบบไหนเรียนดูตรงนี้ ในการเคลื่อนที่แบบอะมีบาเนี่ยนักเรียนดูนะ ฮะมันมีลักษณะเป็นแบบนี้นะฮะเรียน นะครับตรงนี้เดี๋ยวในข้อความตรงนี้เรียนอ่านได้เดี๋ยวครูจะวาดรูปให้เรียนเห็นภาพนะฮะให้เรียนเห็นภาพเนาะ เรียนตัวของอะมีบาเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ยังไงมีลักษณะเป็นยังไงฮะ ว่าละ ก็คือไม่แน่นอนนะฮะเรียนไม่แน่นอน ภายในก็มีอ่ะ นะฮะเรียน ภายในก็มี โครงสร้างคือมีนิวเคลียสปกติก่อน นะฮะ มีนิวเคลียสนะฮะเรียนนอกสุดแดงๆตรงนี้ก็คือเป็น cell membrane นะฮะหรือว่า plasma membrane หรือว่าเยื่อหุ้มเซลล์นั่นแหละอะปกติตรงนี้นะฮะก็จะมีรูปร่างไม่แน่นอนนะฮะเรียนแล้วก็มีโครงสร้างแบบนี้ ทีนี้เราเรียนดูนะ แน่นอนภายในเซลล์ของอะมีบาก็เหมือนเซลล์ทั่วไปฮะเรียนนะครับ จะมี ที่คุณจุดๆๆนะฮะเรียนตรงเนี้ยภายในคือเป็นไซโตพลาซึมหมดเลย นะฮะเรียน เป็นไซโตพลาซึมนะฮะเรียน หมดเลยนะฮะซึ่งทีนี้เรียนดูนะ อีไซโตพลาซึมที่อยู่ข้างในตรงเนี้ยอ่ะไซโตพลาซึม นะฮะ ไซโตพลาซึมนะฮะเรียนมันจะมี2ส่วนเนาะส่วนที่เป็นออร์แกเนล นะฮะก็คือมีพวกอะไรต่างๆเนาะพวกไรโบโซมไลโซโซม ER Golgi body อะไรพวกเนี้ยแต่ถ้าเป็นส่วนที่เป็นของเหลวในไซโตพลาซึมอะนะฮะเรียนเราจะเรียกว่าอะไรก็ได้ นะฮะไซโตซอลถูกปะ นะฮะเรียนไซโตซอลหรือเรียกว่า inclusion ก็ได้อันนี้คือเน้นเฉพาะที่เป็นของเหลวในไซโตพลาซึมนะเรียนซึ่งไอตัวที่ไหลแล้วทำให้เกิดการเคลื่อนที่เนี่ยก็เนี่ยพวกเนี้ยก็คือไซโตซอลหรือ inclusion นะเรียนทีนี้เรียนดูนะ ความพิเศษของอะมีบาก็คือตรงนี้ฮะเรียน ไซโตพลาซึมในอะมีบาเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น2ส่วนนะฮะเรียน แบ่งออกเป็น2ส่วน ตามลักษณะ นะฮะ ก็คือยังไงเรียนดูนะถ้าเป็นไซโตพลาซึมนะฮะเรียนที่อยู่รอบนอกหน่อยเนี่ยที่ครูจุดตรงนี้นะฮะเรียนเห็นปะ ที่อยู่รอบนอกนะฮะเรียนที่อยู่รอบนอกติดกับเยื่อหุ้มเซลล์เนี่ยจะเป็นชั้นข้างนอกก่อนชั้นข้างนอกตรงนี้นะฮะเรียน จะเป็นชั้นที่อยู่ข้างนอกนะฮะติดกับเยื่อหุ้มเซลล์เลยตรงเนี้ย นะฮะ เราจะเรียกว่าเป็น เอ็กโตพลาซึม นะฮะเรียน ecto ที่แปลว่าข้างนอกถูกไหม ecto คือข้างนอก ecto รากศัพท์ก็คือข้างนอกฮะเรียน นะฮะ ก็คือเป็นไซโตพลาซึมที่อยู่ข้างนอกลักษณะมันจะต่างจากข้างในฮะเรียนเอ็กโตพลาซึมที่อยู่ข้างนอกเนี่ยจะมีลักษณะเป็น กึ่งแข็งกึ่งเหลวนะฮะเรียนไหลได้ยากกึ่งแข็งกึ่งเหลวไหลได้ยากเราก็เลยเรียกว่า เจลนะฮะเรียนนะฮะหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเป็นพลาสมาเจลนะเป็นเจลอะเห็นว่าที่มันแบบ เหนียวเหนียวหน่อยและหนืดหนืดหน่อย แต่ถ้าเป็น อ่ะตรงนี้เห็นไหมครูลากไปถ้าเป็นไซโตพลาซึมที่อยู่ตรงกลางหรือชั้นในเนี่ยเรียนเราจะเรียกว่าเป็น เอนโดพลาซึม นะฮะ เรียกว่าเป็นเอนโดพลาซึมนะฮะเรียน นะฮะเอนโดพลาซึมเนี่ยเป็นชั้นที่อยู่ข้างในถัดเข้าไปจากเอ็กโตพลาซึม endo คือข้างในซึ่งเอนโดพลาซึมเนี่ยจะมีลักษณะที่เป็นก็คือเหลวกว่าไหลได้ง่ายกว่าฮะเรียนเราเรียกว่า sol นะฮะหรือโซพูดง่ายๆนะฮะ sol หรือเรียกว่าพลาสมา sol นะฮะเรียน นะฮะ ตรงเนี้ยมันก็คือไซโตพลาซึมทั้ง endo แล้วก็ ecto เป็นไซโตพลาซึมเหมือนกันนะฮะเรียน นะฮะมันคือไซโตพลาซึมเหมือนกันรู้ไหมว่าทั้ง endo และ ecto เนี่ยมันประกอบด้วยอะไรที่เป็นองค์ประกอบนะฮะเรียนก็คือมีโครงร่างนะฮะจริงๆแล้วเนี่ย ไซโตพลาซึมเนี่ยเรียนก็คือมันจะมีโครงร่างที่ค้ำจุนให้เซลล์อยู่ได้นะก็คือเป็นองค์ประกอบของ endo และ ecto นี่แหละมันก็คือไมโครฟิลาเมนต์นะฮะเรียน จะมี cytoskeleton ชนิด microfilament อยู่ นะฮะเรียน microfilament ซึ่ง microfilament เนี่ยมีองค์ประกอบจากโปรตีนอะไรฮะเรียน นะฮะก็คือมีองค์ประกอบจากโปรตีนตรงนี้เขียนไปนะข้างบนมีอยู่เดี๋ยวครูจะขึ้นไปอีกทีนึง นะเรียนก็คือโปรตีน แอคติน นะฮะเรียนนั่นเองนะฮะเป็นองค์ประกอบเป็นองค์ประกอบหรือหน่วยย่อยของ microfilament นะฮะเรียนทำให้ microfilament เนี่ยเกิดการทำงานได้ก็คือนั่นหมายความว่าทั้ง endo และ ecto เนี่ย ก็คือเป็น cytoskeleton นะฮะพวก microfilament ซึ่ง microfilament เนี่ยประกอบด้วยโปรตีนอะไรฮะเรียนแอคตินนั่นเองนะซึ่งการทำงานเนี่ย การทำงานหรือการไหลของไซโตพลาซึมและทำให้เกิดการเคลื่อนทำให้ อะมีบาเกิดการเคลื่อนที่ได้ก็คือเกิดจากการทำงานของโปรตีนแอคตินที่เป็นหน่วยย่อยนี่แหละอยู่นะฮะเรียน โอเคเนาะอ่ะเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนก่อนนิดนึงนะฮะก่อนที่จะมาดูต่อ อ่ะเดี๋ยวขีดไปเนาะเรียนดูนะ ครับอ่ะไซโตพลาซึมแบ่งเป็น2ชั้นเห็นไหมแบ่งเป็น2ชั้นชั้นนอกค่อนข้างแข็งนะฮะเรียนค่อนข้างแข็งตัวข้นเหนียวไหลไม่ได้นะฮะเรียกว่าอะไรไหลไม่ได้นะฮะเรียกว่าเอ็กโตพลาซึม ส่วนชั้นในมีสภาพของเหลวกว่าไหลได้มากกว่าก็เลยเรียกว่าเอนโดพลาซึมโอเคไหม ซึ่งในไซโตพลาซึมของอะมีบามี microfilament เนี่ยอย่างที่ครูบอกนะฮะเรียน ขีดเลยตรงนี้ มี microfilament มากมายเป็นองค์ประกอบนะเรียนซึ่ง microfilament เนี่ยประกอบจากโปรตีนคือเส้นใยโปรตีนแอคตินนะฮะ โอเคเนาะ โครงสร้างนี้แหละเรียน แอคตินเนี่ยที่เป็นตัวทำให้ไซโตพลาซึม มันเกิดการไหลนะฮะแล้วทำให้เซลล์มันเคลื่อนที่ไปได้ นะฮะ โอเคนะเรียนโปรตีนแอคตินเนี่ยมันสามารถรวมตัวหรือแยกตัวออกจากไซโตพลาซึมได้ ก็เลยทำให้ ไซโตพลาซึมเนี่ยมันมี2สถานะเรียนก็คือที่แข็งแข็งก็คืออยู่ข้างนอกที่เป็น ecto กับที่เหลวมากๆอยู่ข้างในเป็น endo มันปรับเปลี่ยนสถานะกันไปเจลเป็น sol sol เป็นเจลอย่างเงี้ยก็ทำให้เกิดการไหลสลับกันไปนะฮะเรียนเกิดการไหลอะนะฮะไปชนกันแล้วก็เปลี่ยนสถานะกันไปและทำให้อะมีบาเกิดการเคลื่อนที่ได้ซึ่งเกิดจากโปรตีนแอคตินนี่แหละที่เกิดจากการแยกตัวหรือรวมตัวนะฮะแล้วแต่เนาะนะฮะโครงสร้างนี้อ่ะเขาบอกว่า นะฮะเรียน ขีดหมดเลยฮะเรียนต้องขีดตามครูนะแต่เนี้ยคือให้มันดูง่ายว่าครูพูดไปถึงไหนครูก็เลยเน้นไปเกือบทุกบรรทัดเลยเพราะเดี๋ยวเรียนจะหายากว่าครูพูดอยู่ถึงตรงไหนเนาะเรียนไม่จำเป็นต้องขีดทั้งหมดของครูนะฮะเรียน โครงสร้างนี้นะทำให้เอนโดพลาซึมเนี่ยไหลเอนโดพลาซึมไหลไปมาในเซลล์ได้ เอนโดพลาซึมไหลไปทางตอนปลายของ ไหลไปทางตอนปลายของเซลล์ในทิศที่จะเคลื่อนที่ก็จะไปดันเยื่อหุ้มเซลล์ให้โป่งปูดออกมากลายเป็น pseudopodium อันนี้วงเล็บอันนี้ดอกนั้นเน้นไว้เลยฮะเรียน นั่นหมายความว่าเห็นไหม การไหลไซโตพลาซึมมันทำให้เกิด pseudopodium pseudopodium คืออะไรฮะเรียนก็คือเท้าเทียม นะฮะ เท้าเทียมที่เรารู้จักกันนะฮะนั่นเอง pseudopodium นะฮะ อ่ะมาดูตรงนี้ นะฮะเรียนมาดูตรงนี้ กินน้ำแป๊บ ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงเนี่ยเริ่มง่วง เรียนดูนะ ก็คือเป็นแบบนี้ อย่างที่ครูบอกว่า เอนโดพลาซึมที่อยู่ข้างในมันไหลได้ดีกว่าเรียนดูนะ พอมันไหลปุ๊บ นี่คือเอนโดพลาซึมไหลนะเรียน เอนโดพลาซึมไหลเนี่ยเห็นไหมมันก็จะไหลไปชนอะไร ไปชนเอ็กโตพลาซึม แล้วไปดันเอ็กโตพลาซึมให้ชนกับเยื่อหุ้มเซลล์พอชนกับเยื่อหุ้มเซลล์ปุ๊บมันทำให้ตรงเนี้ย เห็นปะมันทำให้เกิดการอะไรเรียนการปูดของเยื่อหุ้มเซลล์ออกมานะฮะเอนโดพลาซึมไหลไปชนเอ็กโตพลาซึมแล้วก็ไปดัน นะเรียน ดันเยื่อหุ้มเซลล์ซึ่งเอนโดพลาซึมที่ไหลอ่ะพอมันไปชนเอ็กโตพลาซึมมันก็จะกลายเป็นเอ็กโตพลาซึมต่อไปแล้วเอ็กโตพลาซึมเนี่ยพอถูกดันปุ๊บมันไหลกลับมาข้างหลังนะคะเรียนมันไหลกลับมามันก็จะวนกลับมาเป็นเอนโดพลาซึมต่อไปและเอนโดพลาซึมที่เปลี่ยนเนี้ยก็จะกลับอย่างเงี้ยเรียนมันก็จะไปชนใหม่สลับกันไปนะฮะเจล จาก sol เป็นเจลเจลเป็น sol นะฮะเรียนแล้ว ตอนที่เอนโดพลาซึมไปชนเนี่ยมันก็จะดันให้เยื่อเซลล์ปูดออกมาไอ้โครงสร้างที่ปูดออกมานี้แหละมันทำให้อะมีบาเกิดการเคลื่อนที่แล้วคลืบคลานไปได้คืออย่างเงี้ยเรียนไปได้เรื่อยๆไปได้เรื่อยๆนะคะเรียนมันก็คือ pseudopodium หรือว่าอะไรนั่นเอง เท้าเทียมที่เรารู้จักกัน โอเคเนาะนะครับหรือว่าเท้าเทียมนั่นแหละนะฮะเรียนตรงนี้เรารู้กันอยู่แล้ว โอเคเนาะทีนี้ถามว่าพอมันยื่นเท้าเทียมยื่นไปฝั่งไหนตัวมันก็จะไปฝั่งนั้นกับเท้าเทียมนะเรียนคือไปในทิศเดียวกันแล้วอีข้างหลังเนี่ยอีข้างหลังก็จะคืบตามมากับเท้าเทียมก็คือคืบคลานไปเรื่อยๆแบบเนี้ยนะฮะเรียนนะทำให้อะมีบาเกิดการเคลื่อนไหวได้นะครับเกิดการเคลื่อนไหวแล้วก็เกิดการเคลื่อนที่ไปได้เราเรียกการเคลื่อนที่แบบเนี้ยนะฮะเรียนอ่ะ ไซโตพลาซึมที่เหลือจะเคลื่อนที่ตามในทิศทางเดียวกับ pseudopodium คืออีกข้างหลังอ่ะก็จะไหลตามมานะคะเรียน ทำให้อะมีบาเคลื่อนที่ไปได้เรียกการเคลื่อนที่แบบนี้ว่าการเคลื่อนที่แบบอะมีบาหรือ amoeboid movement นะฮะตรงนี้ขีดเลยฮะเรียนเป็นคำเป็นtechnical term นะฮะเรียนคำว่า amoeboid movement นะฮะ โอเคนะการเคลื่อนที่แบบนี้ก็ยังพบในอะไรอีกด้วยเม็ดเลือดขาวอันนี้เรารู้แล้วใช่ไหมว่าเม็ดเลือดขาวเนี่ยมันสามารถยื่นเท้าเทียมไปกินอะไร กินเชื้อโรคฉะนั้นนักเรียนการกินแบบฟาโกไซโทซิสอ่ะมันต้องใช้เท้าเทียมไปโอบล้อมถูกปะฉะนั้นเนี่ยการที่จะใช้เท้าเทียมไปโอบล้อมมันก็ต้องมีการเคลื่อนที่แบบนี้เกิดการไหลของไซโตพลาซึมไปชนกับเยื่อหุ้มเซลล์แล้วปูดออกมาแล้วกลายเป็นเท้าเทียมฉะนั้นเมื่อไหร่เป็นเท้าเทียมนะฮะเรียน แล้วเท้าเทียมเนี่ยไปโอบกอดอาหารนั่นแหละทำให้เกิด pseudopodium เกิดขึ้นได้อ่ะทำให้เกิดการกินแบบฟาโกไซโทซิสเกิดขึ้นได้เช่นเม็ดเลือดขาวกินเชื้อโรค นะฮะนั่นเอง โอเคเนาะ อ่ะนะครับ ไม่รู้รู้เรื่องหรือไม่รู้เรื่องนะคะเรียนตอนนี้งงไปหมดแล้วนะฮะโอเคเนาะ อ่ะ จบฮะเรียนนี่แหละการเคลื่อนที่ของอะมีบาสรุปแล้วอ่ะสรุปโดยรูปนี้นะฮะเรียนนะฮะรูปนี้เดี๋ยวเรียนไปวาดอีกทีนึงเนาะนะฮะวาดเองก็ได้นะฮะ ครูจะวาดแบบว่าแบบคร่าวๆนะฮะไม่มีอะไรมาก นะฮะอ่ะ เดี๋ยวมาหน้าเห็นไหมเรียนตรงนี้ ดูรูปนี้เห็นปะนะฮะเรียน อะมีบามีไซโตพลาซึม2ส่วน ส่วนที่อยู่ข้างนอกเอาเป็นอะไรนะส่วนที่อยู่ข้างนอกเป็นพลาส เอ็กโตพลาซึมเป็นเจลส่วนที่อยู่ข้างในเป็น sol นะฮะเรียน จะ sol หรือ sol ก็ได้นะคะเรียนเป็นเอนโดพลาซึมเห็นไหมมันไหลแบบเนี้ยเรียนเห็นไหม ไอ้ลูกศรสีดำคือไหลไปข้างหน้าไปฝั่งนี้ไปฝั่งทางด้านขวาเนาะ ไหลไปทางด้านขวาอันนี้คือเอนโดพลาซึมไหลเอนโดพลาซึมก็ไปชนเยื่อหุ้มเซลล์ทำให้ปูดออกพอปูดออกปุ๊บนักเรียนเห็นว่าลูกศรมีการวกกลับมาคืออันเนี้ยคือมันไปชนแล้วมันก็จะกลับมาก็จะหมุนวนกลับอย่างเงี้ยไปอีกเจลเป็น sol sol เป็นเจลนะฮะเรียน ฉะนั้นหมายความว่าภาพเนี้ยตอนนี้อะมีบากำลังเคลื่อนที่ไปทางขวาถูกไหมนะฮะเรียน อย่างนี้เนาะนะฮะไอ้ส่วนข้างหลังตรงเนี้ยมันก็จะคืบคลานตามไปเมื่อข้างหน้าเดินไปแล้วอีกข้างหลังก็เริ่มคืบคลานตามมานะฮะเรียนตามมานะฮะตามมาอย่างนี้นะฮะอันนี้เราเรียกว่าเป็น amoeboid movement นะฮะ Amoeboid movement เขียนให้ได้นะฮะ โอเคเนาะถามว่าพบที่ไหนบ้างในราเมือกก็พบเป็นแบบนี้เหมือนกันราเมือกเป็นโปรติสนะเรียนแต่ไม่ใช่พวกโปรโตซัวนะ ราเมือกเป็นโปรติสเหมือนกันแต่ไม่ใช่พวกโปรโตซัวไม่ใช่พวกโปรโตซัวมันจะอยู่แยกออกมาเลยเป็นกลุ่มของราเมือกหรือว่า slime mold เลยนะตัวหลักๆที่เรียนต้องรู้ในการเคลื่อนที่แบบนี้คืออะมีบา1ตัวละนะฮะ2 slime mold นะ slime mold ก็คือราเมือก กับอีกอันหนึ่งก็คือเม็ดเลือดขาวถูกไหมนะฮะเรียน เม็ดเลือดขาว leukocyte นะฮะ โอเคเนาะ3ตัวนี้ต้องจำให้ได้ก็มีการเคลื่อนที่แบบ amoeboid movement นะฮะเรียนอ่ะ ทีนี้ เพื่อเป็นการสรุปอีกทีหนึ่งนะฮะเรียนเดี๋ยวครูจะมีชีตเสริมนะฮะชีตเสริมเดี๋ยวครูจะอัปโหลดไปในสื่อและเอกสารใน Google Classroom มาให้แล้วนะฮะเรียนตรงนี้ อ่ะนะฮะเห็นไหม ตรงนี้ให้เครดิต พี่วิเวียนนะฮะเรียนสถาบันกวดวิชาออดิมานเนาะนะเห็นสรุปดีก็เลยเอายกตัวอย่างมาให้นักเรียนดูเพื่อให้เห็นเป็นไอเดียอีกทีหนึ่งในภาพรวมทั้งหมดว่าสิ่งสำคัญต้องดูอะไรบ้างนะฮะเรียน โอเคเนาะอ่ะการเคลื่อนที่แบบ cytoplasmic streaming อย่างที่ครูบอกนะฮะเรียน cytoplasmic streaming นะฮะการไหลของไซโตพลาซึมเห็นไหมชั้นนอกแข็ง เอ็กโตพลาซึมอันนี้เป็นการทบทวนสรุปอีกทีหนึ่งเนาะนะฮะเรียนชั้นในเป็นของเหลวก็คือเป็นเอนโดพลาซึมซึ่งเอ็กโตพลาซึมเอนโดพลาซึมมี cytoskeleton เป็นองค์ประกอบทำให้โครงร่างมันค้ำจุนอะนะฮะเรียนหรือเป็นโครงร่างที่คงตัวอยู่ได้คือมี microfilament ซึ่ง microfilament เติมไปนิดนึงนะฮะเรียน microfilament เนี่ยมีองค์ประกอบของโปรตีนอะไรนั่นเองก็คือโปรตีน แอคตินอันเนี้ยที่เกิดการทำงานแอคตินนี่แหละที่เกิดจากการรวมตัวแยกตัวและทำให้ไซโตพลาซึมมันไหลได้นะฮะ ฉะนั้นเนี่ยเราจะบอกว่า microfilament ทำให้เอนโดพลาซึมไหลแอคตินทำให้เอนโดพลาซึมไหลก็ไม่ผิดนะฮะเรียน ทำให้เอนโดพลาซึมไหลนะฮะและกลายเป็นโครงสร้างพอไหลปุ๊บไปดันเยื่อหุ้มเซลล์ให้ปูดออกมากลายเป็น pseudopodium นะกลายเป็น pseudopodium นะฮะแล้วทำให้เกิดการเคลื่อนที่ไปได้เรียกการเคลื่อนที่แบบนี้ว่าเป็นอะไร amoeboid movement นั่นเองนะฮะ โอเคเนาะ ทีนี้ตัวอย่างนะฮะที่ครูจะเพิ่มเติมให้นักเรียนถามว่าพบที่ไหนบ้างนะฮะเรียนหนึ่งนะฮะเรียนแน่นอนอะมีบานะฮะอะมีบานี่ตัวหลักๆที่ต้องจำอยู่แล้ว ก็คือตัวนี้นะฮะอันนี้รู้กันอยู่แล้วว่าเป็นอะมีบาเนาะ นะฮะดูรูปทีเนี้ยบทเนี้ยเดี๋ยวเอาไปสอบแลบกริ้งนักเรียนก็ต้อง ดูรูปแล้วต้องบอกให้ได้ว่ามันคือตัวอะไรใช้โครงสร้างอะไรในการเคลื่อนที่นะฮะเรียน นะฮะ pseudopod คือเท้าเทียมนะฮะเหมือนกันนะฮะเรียนเห็นไหมเรียกว่า plasmagel ก็ได้หรือเรียกว่า plasmasol ก็ได้นะฮะ ต่อไป Difflugia Difflugia เป็นโปรโตซัวอยู่ในโปรติสเหมือนกันคือตัวนี้นะฮะเรียนอ่ะเนี่ยตัวนี้เลยนะฮะเนี่ย Difflugia นะฮะเรียน Difflugia โอเคเนาะ ก็ได้ดูหลายๆตัวอย่างนะเรียนอันนี้ก็คือเป็นโปรโตซัวที่ใช้เท้าเทียมในการเคลื่อนที่เหมือนกันก็คือเป็น amoeboid movement หรือว่าบิดมีตัวบิดมีตัวก็คือเป็น โปรติสนะฮะเรียนที่เป็นปรสิตในร่างกายของเราในลำไส้ นะฮะชื่อวิทยาศาสตร์คือ Entamoeba histolytica คือตัวนี้นะฮะเรียน ตัวนี้ ย่อๆก็เป็น E จุด histolytica นะฮะตัวนี้เลยตัวนี้บิดมีตัวทำให้เกิดอาการท้องร่วงนักเรียนถ่ายอุจจาระบ่อยแล้วก็ออกมาเป็นมูกเลือดของ เป็นเมือกอะนะฮะเรียนบ่อยนะตัวนี้ก็จะเป็นปรสิตแล้วก็เม็ดเลือดขาวนี่รู้กันอยู่แล้วนะฮะเรียนเม็ดเลือดขาวรู้กันอยู่แล้วว่าเคลื่อนที่แบบอะมีบาได้ นะฮะ เม็ดเลือดขาวก็คืออันนี้นะฮะอันนี้เม็ดเลือดขาว ลิวโคไซต์และรูปนี้สุดท้ายนี่อาจจะไม่เคยเห็นราเมือกเนี่ยมันอยู่คล้ายๆเป็นก้อนนะฮะเรียนเมือกนะฮะเรียนก็จะมีหลายระยะนะฮะแต่ระยะที่เกิดการเคลื่อนที่ได้คือเป็นระยะพลาสโมเดียมนะอันนี้ก็คือเป็นสไลโมหรือราเมือกนั่นเอง นะฮะเห็นไหมเนี่ยทำไมเขียนไม่ติดอ่ะ นะฮะสไลโม โอเคเนาะในการเคลื่อนที่แบบนี้คือการเคลื่อนที่แบบอะไรนะ Amoeboid Movement ก็มีแค่นี้นะคะเรียนสรุปอีกครั้งหนึ่ง Amoeboid Movement เกิดจากการเคลื่อนที่ก็คือการไหลของไซโตพลาซึมที่เอนโดพลาซึมเนี่ยไหลแล้วไปชนเอ็กโตพลาซึมนะฮะแล้วก็ไปดันเยื่อหุ้มให้มันปุดออกแล้วกลายเป็นเท้าเทียมแล้วทำให้เกิดการเคลื่อนที่คืบคลานไปได้ส่วนอีกข้างหลังไซโตพลาซึมข้างหลังก็ไหลตามมานะฮะไซโตพลาซึมที่ชนแล้วก็ไหลกลับไปด้านหลังแล้วก็หมุนวนอย่างเงี้ยนะครับเกิดการคืบคลานไปได้ก็กลายเป็น Amoeboid Movement นะฮะเรียนพบที่ไหนบ้างอะมีบาดิฟฟูเจียบิดเป็นตัวเม็ดเลือดขาวราเมือกโอเคเนาะ นะฮะอ่ะ นะฮะอ่ะทีนี้ในหัวข้อที่2นะฮะเรียน ใกล้จบแล้วนะฮะเรียนอ่ะให้เวลาจดเขียนเคลียร์ของตัวเองให้เรียบร้อยนะฮะเรียน30วินะครับ30วิ โอเคเนาะ เห็นนะทุกคนนะครับ โอเคนะตรงไหนสำคัญนักเรียนเน้นไปเลยนะครับตรงไหนที่เป็นครูคุมแบบใช้เป็นตัวหนาในชีตอะหมายความว่าคำตรงนั้นสำคัญให้นักเรียนเน้นไปเลย นะฮะ โอเคไหม นะฮะอ่ะนะฮะหัวข้อ 1.1 จบนะฮะในเรื่องของการเคลื่อนที่นะฮะของอะมีบาหรือว่าการไหล